ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มรดน้ำต้นไม้นะท่านผู้ชมจะเป็นวาล์วปิดขาออกขาเดียว แต่ตัวนี้ขาออกขาเดียวแต่ว่ามันจะทำงานทุกประมาณ15นาทีหรือ20นาทีทำสัก2วิ ทีนี้แล้ว ขาออกมันปกติมันไม่มีน้ำหยดน้ำรั่วน้ำซึมนี่ปลายทางปลายท่อมัน แห้ง อันนี้คือ ท่อดูดมัน เป็นสายยาง เนี่ยบวมเป่งเลยเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้ยแข็งเป๊กเลยนะ เนี่ยก็แสดงว่า ปั๊มตัวเนี้ยเช็ควาล์วในตัวไว้ดี มันตีกับท่อดูด ดัน เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยมันทำงานแบบเนี้ย เราก็จะมาดู ตัวหัวกะโหลกมัน ดึงขึ้นมาเลย เนี่ย ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม น้ำมันตีกลับมาได้ เห็นไหม พอมันตีกลับมาได้ปุ๊บก็ทำให้ปั๊มทำงาน ประมาณ20นาทีทำ2วิ เห็นไหม เนี่ย นี่คือ สาเหตุและ ต้นเหตุที่ทำให้ ปั๊มน้ำของท่านทำงานไม่หยุดเนี่ยนะ จะต้องไปตรวจเช็คดูเช็ควาล์วดูให้ดี ท่อดูนะ ว่ามันมีปัญหาหรือไม่ อันนี้คือ ใช้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนนะท่านผู้ชมแนะนำให้เปลี่ยนนะไม่ใช่ให้ซ่อม ถ้าซ่อมมันก็อยู่ได้อีกเดือนหนึ่งหรือ2เดือนนะท่านผู้ชมสู้เปลี่ยนดีกว่า ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็จะได้อีกเป็น10ปีเลยคุ้มเลยนะ ตัวหนึ่งก็ไม่แพงนะท่านผู้ชม100กว่าบาท200นี่เนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้ปั๊มน้ำทำงานไม่หยุดทั้งที่ไม่มีใครใช้น้ำเลย เห็นไหมล่ะถ้าเรา ยอมเสียเวลายอมสละเวลาอันมีค่าของเรามาเช็คมาดู เช็คทีละอย่างใจเย็นๆปั๊มน้ำ เรื่องช่างเรื่องงานบ้านเนี่ย เราต้องค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆไม่ใช่จะปุ๊บปั๊บจะเป็นเลยเหมือนทีมงานช่างเล็กก็จะค่อยๆศึกษาไปทีละอย่าง ก็จะใช้เวลา จะได้ความรู้ไปเรื่อยๆครับ ก็จะรู้ว่าจุดว่ามันมีปัญหาตรงไหนตรงไหนนะ เนี่ยคือปั๊มน้ำ วาล์วออกตัวเดียวนะ แล้วเปิดปั๊มทิ้งไว้แบบปั๊มทำงานทุก10 15 นาทีทำงาน2วิ ก็สาเหตุเกิดจากตัวนี้ก็ดูเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำสิ่งดีๆมาฝากและจะสรรหาของดีๆมาฝากอีกต่อๆไปเรื่อยๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับชมปัญหาแก้ปัญหาปั๊มน้ำ อีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ลาอีกทีครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เห็นไหม ประมาณ7 นาทีเองท่านผู้ชมเนี่ยจับเวลาไว้7 นาทีมันก็ทำงานครั้งหนึ่ง เนี่ยปัญหานี้ ถ้ามันทำงานทั้งวันทั้งคืนนะท่านผู้ชม มันก็จะเปลืองทั้งไฟและเปลืองทั้งน้ำ เพราะว่าน้ำมันตีกลับสมมติว่าเราท่านผู้ชมดูดน้ำจากมิเตอร์ใช่ไหมน้ำมันตีกลับเข้ามิเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ดูดกลับไปดูดกลับมาดูดกลับไปกลับมาอยู่แค่นั้นแหละ เผลอๆอาจจะทำให้มิเตอร์ท่านผู้ชมนั้นเสียเพราะมันหมุนกระแทกกลับไปกลับไปกลับมา ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมครับเจอกันคลิปหน้านะครับ